Home Around มาแล้วค่ะ คลิปนี้ค่ะไหมพามาดูบ้านแฝด สี่ ห้องนอนได้ไซส์ใหญ่เทียบเท่ากับบ้านเดี่ยว ในราคาจับต้องได้เริ่มเพียงแค่ สี่ ล้านจนถึง หก ล้านบาทเท่านั้นเอง ในโซนพระรามสองท่าข้ามบางขุนเทียนค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับไหมอีกแล้วนะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ ถ้าใครยังพอจำกันได้นะคะ ไหมเคยมาที่โซนพระรามสองท่าข้ามบางขุนเทียนแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยไหมมาดูบ้านนะคะที่โครงการพักวิวประชาอุทิศสุขสวัสดิ์ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่จากแบรนด์ศุภาลัยนะคะ แล้วก็หลังใหญ่ด้วยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยฟังก์ชันยังตอบโจทย์คน New Gen ด้วยนะคะ ครั้งนี้ใหม่ก็กลับมาในโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ของแบรนด์ศุภาลัยเหมือนกันค่ะ กับโครงการศุภาลัยวิลล์ประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ ซึ่งมีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดนะคะ ในสไตล์ tropical ค่ะ ถือว่าเป็นสไตล์เนี่ยแห่งที่สองแล้วนะของโซนนี้ แล้วโครงการนี้ใหม่บอกเลยว่าราคาจับต้องได้ด้วยค่ะ ที่โครงการนี้นอกจากจะราคาดีแล้วการเดินทางยังสะดวกด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางเข้าแล้วก็ออกถนนสุขสวัสดิ์ได้ นอกจากนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมออกถนนบางขุนเทียนทะเล ถนนท่าข้าม ถนนเลียบวงแหวนกาญจนา หรือจะไปถนนพระรามสองก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วยังใกล้กับทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ทำให้การเดินทางเชื่อมต่อใจกลางเมืองไปสาทรแล้วก็สีลมได้เลยและสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตนะคะ อยู่ที่โครงการนี้ถือว่าเราใช้ชีวิตได้ครบเลยค่ะ เราไปช้อปปิ้งซื้อของได้ไม่ว่าจะเป็น Big C Max Value หรือว่าในซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ เองนี่นะคะ ไม่บอกเลยว่าร้านสะดวกซื้อมีให้เลือกครบเลยค่ะ มีทุกแบรนด์เลยนะ รวมถึงค่ะมี Village Hub ซึ่งเป็น Community Mall ที่มีทั้ง Lotus Go Face ร้านค้าร้านอาหาร ทั้งหมดที่พูดมานี้อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปช้อปปิ้งที่ห้างใหญ่ๆในย่านนี้ไหมแนะนำเลยนะคะ ต้องเซ็นทรัลพระรามสอง หรือจะไปโฮมโปรแล้วก็บิ๊กซีพระรามสองก็ได้ค่ะ ส่วนโรงเรียนดีๆที่ได้มาตรฐานนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแห่งค่ะ ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเลยค่ะ สุดท้ายเลยคือโรงพยาบาลค่ะ หากเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็เดินทางไปได้ทั้งโรงพยาบาลบางปะกอกสาม โรงพยาบาลเปาโลพระประแดง และโรงพยาบาลนครธนทั้งหมดที่พูดมาอยู่ไม่ไกลจากโครงการค่ะ และเมื่อมาถึงโครงการนะคะ เราก็จะเจอกับความปลอดภัยที่บริเวณ main gate เลยค่ะ ทุกคนมีทั้งรปภและก็กล้อง ซี ซี ที วี ที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ การเข้าออกของลูกบ้านที่นี่นะคะ จะเป็นการสแกนอ่านป้ายทะเบียนรถนั่นเองนะคะ ควบคู่ไปกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าศุภาลัยสบาย ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ค่ะจะช่วยอำนวยความสะดวกสบายในการประทับตาเข้าแล้วก็ออกนะคะสำหรับผู้มาติดต่อ และแอปพลิเคชันนี้นะคะยังสามารถระบุหมายเลขทะเบียนรถนะคะล่วงหน้าสำหรับผู้มาติดต่อด้วยค่ะ ที่ที่หมายอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่นก็คืออาคารฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะที่นี่ทางศุภาลัยเขาออกแบบมาให้ใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วก็ทำกิจกรรมได้เต็มที่เลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำนะคะตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่เลยค่ะ ทุกคนมีสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่แยกไว้ให้เพื่อความปลอดภัยนะคะในระหว่างที่เด็กๆเล่นน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนบริเวณที่นั่งริมสระตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนห้องกระจกที่เห็นตรงนี้เนี่ยนี่คือ fitness room นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าอุปกรณ์ทั้งเครื่องเล่น cardio แล้วก็ weight training เนี่ยทางโครงการเขาจัดมาให้เต็มเลยค่ะ เราก็สามารถออกกำลังกายไปแล้วก็take view สระว่ายน้ำได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะได้พื้นที่ไว้สำหรับแบบนั่งทำงานในพื้นที่ที่แบบสงบนิดนึง แต่ไม่ใช่ที่บ้าน ที่อาคารฟิตเนสสระว่ายน้ำแห่งนี้ค่ะ เขาจะมีห้องที่ชื่อว่า Co-living Space ค่ะ เราสามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นได้เลย ถ้าใครอยากจะไปออกกำลังกายกลางแจ้ง เขาก็จะมีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่นะคะ อยู่บริเวณตรงกลางของโครงการเลย วันไหนที่อากาศดีจะพาลูกๆมาเดินเล่นนะคะ มาทำกิจกรรมมาจ็อกกิ้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาเล่นก็ได้ เขามีสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง แล้วก็เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าส่วนกลางที่นี่แค่ สามสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ที่โครงการศุภาลัยวิลล์ประชาอุทิศ เก้าสิบ พัฒนาเป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก ยูนิตนะคะ บนที่ดิน ห้าสิบ ไร่ กับแบบบ้านให้เลือก หก แบบพื้นที่ใช้สอย เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สามถึงสี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่งถึงสอง โซนนั่งเล่น สอง ที่จอดรถ บอกเลยค่ะว่าบ้านในโครงการนี้เหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นอยู่ สองถึงสาม คน ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่เรียกว่าอยู่ได้หลาย generation กันไปเลยค่ะ แบบที่พามาดูวันนี้นะคะ คือหลังนี้เลยค่ะเนี่ยเป็นบ้านแฝดที่ชื่อว่าสุภชลินค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง โซนนั่งเล่น แล้วก็จอดรถได้ สอง คันนั่นเองนะคะ ส่วนแบบบ้านของเขาค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยค่ะ มาในสไตล์ tropical นั่นเองนะคะ facade ของเขาเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็ทันสมัยนะคะ ที่สำคัญเขายังออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของบ้านเราด้วยชายคานะคะที่ยื่นออกมาจะช่วยกันแดดแล้วก็กันฝนที่จะสาดเข้าตัวบ้านเป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคน ส่วนใครที่concern นะคะ ในเรื่องของระบบโครงสร้างคือไว้ใจได้เลย เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาก่อสร้างในส่วนของผนังบ้านนะคะ ด้วยอิฐมวลเบานั่นเองก็จะมีความแข็งแรงค่ะ ถูกใจสำหรับคนที่ชอบบ้านสไตล์นี้แน่นอนค่ะ ที่จอดรถของแบบบ้านสุภาชรินค่ะ จอดได้ สอง คันกำลังดีเลยนะคะ เวลาที่เราขึ้นลงนี่ก็คือได้อย่างสบายนั่นเองนะคะ บ้านไหนที่มีรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อุ่นใจไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เพราะว่าทางโครงการนะคะเขาได้เดินระบบไฟเพื่อรองรับการติดตั้ง อี วี Charger เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนประตูทางเข้าอ่ะทุกคนเขาให้เป็นประตูกระจกสไลด์อะค่ะ คือบานใหญ่เรียกว่าเกือบเต็มผนังเลย แล้วก็กรอบประตูแล้วก็หน้าต่างที่นี่นะคะ เขาให้เป็น ยู พี วี ซี สีเทาค่ะ เวลาปิดอะค่ะ ก็จะสนิทเลยเนาะ แล้วก็ จะป้องกันเรื่องของฝนที่จะสาดเข้าตัวบ้านด้วยนะคะ ส่วนกระจกอะค่ะทางโครงการเขาก็จะให้เป็นกระจกเขียวประหยัดพลังงานนะคะ ซึ่งมันก็จะช่วยสะท้อนความร้อนแล้วก็รังสี ยู วี เนี่ยไม่ให้เข้าสู่ในตัวบ้านนั่นเองนะคะ แต่ด้านในบ้านแสงสว่างก็ยังสามารถส่องเข้าไปได้อยู่ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ด้านในบ้านนะคะจะมีความกว้างค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้อยู่ในบ้านเดี่ยวเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือด้านในของแบบบ้านศุภชรินทร์ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านแฝดที่ใหม่พามาดูนะทุกคน เข้ามาข้างในอะค่ะ floor to ceiling ชั้นล่างนะคะ ที่ทางโครงการให้จะสูงอยู่ที่ สองจุดหก เมตรด้วยกันค่ะ และที่นี่เนี่ยนะคะเข้ามาโซนเขาจะเชื่อมต่อกันเลยนะ ระหว่าง living กับ dining ค่ะ ซึ่งขนาดเขาจะกว้างมากๆ ใครที่อยากจะได้พื้นที่รวมของสมาชิกในบ้านอย่างโซน living ใหญ่ๆนะคะ อยากมีโซฟาตัวใหญ่ๆ บ้านไทยนี้ตอบโจทย์ค่ะ ตรงกลางค่ะจะมี coffee table ตัวใหญ่ หรือว่าจะมีเก้าอี้สตูลเพิ่มก็ได้นะคะ ระยะสายตาจากผนังที่เราวางโซฟานะคะ ไปจนถึงผนังที่เราติดตั้งทีวีประมาณ ห้าสิบ นิ้ว หกสิบ นิ้วกำลังดีค่ะ และ living ตรงนี้นะ เราจะได้ความโปร่งของตัวบ้าน เพราะว่าเขามีหน้าต่างแล้วก็มีประตูบานใหญ่ทำให้แสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามาได้ค่ะ พื้นที่ที่เชื่อมกันนะคะ เป็น common area ระหว่าง living สู่ dining ตรงนี้นะคะ มาอยากให้ดูด้านบนนิดนึงนะคะ ที่โครงการนะคะเขาจะให้เป็น Home Automation นะคะ ซึ่งจะเป็นการ support นะคะ การอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตในบ้านผ่านสมาร์ทโฟนของเราค่ะ Home Automation นะคะก็จะมีอย่างเช่นในเรื่องของสัญญาณการขโมยนะคะ จะติดไว้ให้ที่ประตูแล้วก็หน้าต่างนั่นเองค่ะ ที่ชั้นล่างเนาะแล้วก็จะมี ไอ พี Camera ค่ะ บริเวณโถงกลางด้านล่างตรงนี้ให้ หนึ่ง จุดด้วยกันค่ะ สำหรับพื้นที่ของ Dining อะค่ะ ที่นี่เนี่ยย้ำเลยนะว่าที่ดูอยู่เป็นบ้านแฝดแต่เห็นไหมว่า feeling เขาเหมือนบ้านเดี่ยวมากๆนะคะ บริเวณพื้นที่ Dining อะค่ะ โครงการให้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ สามารถนะคะที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบในบ้านตัวอย่างเนาะ สี่ถึงหก ที่นั่งได้ และ space อะค่ะจากโต๊ะทานข้าวจนถึงผนังด้านหลังตรงนี้เขาจะมีพื้นที่เราจะวางเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าบ้านไหนที่สมาชิกเยอะหรือมีแขกแวะเวียนมาที่บ้านบ่อยๆอะค่ะ โต๊ะทานข้าวเราอาจจะวางอีกแนวหนึ่งก็ได้ สามารถเพิ่มนะคะเป็น หกถึงแปด ที่นั่งได้ค่ะ และพื้นที่ด้านหลังตรงนี้อาจจะเป็น pantry อะค่ะ ไว้สำหรับจัดเตรียมอาหารก็ได้ ตรงนี้มีหน้าต่างบานใหญ่ให้นะคะ หนึ่ง จุดด้วยกัน ด้านข้างถ้าวันไหนเรามีเพื่อนมาที่บ้านและอยากจะเชื่อมพื้นที่ระหว่าง indoor และ outdoor เข้าด้วยกัน ประตูกระจกสไลด์บานนี้ละค่ะ จะเป็นพื้นที่ที่เปิดเชื่อมไปทำให้ในบ้านและนอกบ้านของเราสามารถทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ส่วนห้องครัวที่นี่ทุกคนค่ะ เขาให้เป็นห้องครัวปิด แต่ก่อนที่จะเดินไปห้องครัวใหม่ชี้ตรงนี้ให้ดูก่อนเห็นไหมนี่คือประตูนะคะที่เปิดเชื่อมไปบริเวณลานซักล้าง ซึ่งโดยปกติอะประตูตรงนี้เขาจะไว้ในห้องครัวใช่ไหมแต่ว่าทางโครงการศุภาลัย วิลล์ ประชาอุทิศ 90อะค่ะเขานำประตูไว้ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้สเปซของห้องครัวขนาดใหญ่ เอาเป็นว่าถูกใจคนที่ชอบทำกับข้าวแน่นอนค่ะ ห้องครัวของแบบสุพัชรินนะคะ ยอมรับเลยว่าเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ เป็นครัวปิดนะคะ ปิดมิดชิดเลยค่ะ มีประตูแยกเป็นสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ บ้านไหนที่ชอบทำอาหารไทยอย่างเงี้ย หมายว่าห้องครัวนี้เราสามารถใช้งานได้เต็มที่โดยที่กลิ่นเนี่ยจะไม่ไปรบกวนด้านในบ้านเลยนะคะสำหรับห้องครัวค่ะ จะทำเป็นรูปลักษณะเคาน์เตอร์เป็นตัว ยู แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ ผนังฝั่งนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็น pantry เนาะเอาไว้จัดเตรียมอาหารบางครั้งนะคะ ของแห้งต่างๆก็ไว้ได้ข้างบนก็จะมีตู้แขวนแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ แล้วก็มี space เหลือไว้วางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆนะคะ ส่วนตรงกลางนี้ค่ะ ก็เป็นพื้นที่โซนของ cooking ไปเนาะ ที่นี่นะคะ การก่อสร้างเขาเนี่ยผนังเขาจะเป็นอิฐมวลเบา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถนะคะที่จะใส่พวก hood ดูดควันต่างๆได้นะคะ ระบายอากาศออกไปเลย ส่วนอีกฝั่งนึงอะค่ะของห้องครัวตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณซิงค์ล้างจาน เขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่ให้ด้วยตรงนี้บานใหญ่เลยนะคะทุกคน แล้วข้อดีของแบบบ้านสุพัชรินห้องครัวเขาเนี่ยคือเขาดีไซน์มาเผื่อไว้ หากเราอยากจะมีเครื่องซักผ้าไว้ในบริเวณเดียวกับห้องครัวย่อมทำได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราแทบไม่ต้องต่อเติมส่วนอื่นของบ้านเลย ด้านหลังของบ้านก็จะเป็นพื้นที่สวนสีเขียวล้างจานไปทำกับข้าวไปเนี่ยค่ะ ด้านหลังเราก็จะเห็นวิวสีเขียวนะคะ ทอดยาวไปจนถึงบริเวณด้านข้างบ้านเลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันห้องนอนที่ สี่ ของแบบบ้านสุพัชรินนะคะ ห้องนี้เนี่ยอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ อยู่ใกล้กันเลยกับห้องน้ำนะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยถือว่ามีความโปร่งมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะให้หน้าต่างค่ะบานใหญ่ ถ้ามีผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้ก็สามารถจัดเตียงนอนประมาณ สามฟุตครึ่งแบบในบ้านตัวอย่างได้ สเปซด้านข้างค่ะ บิวเป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้สูงจรดฝ้าเพดาน สองจุดหก เมตรได้เลยนะคะ จริงๆอ่ะถ้ามีเด็กเล็กอะค่ะ ห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องสำหรับลูกๆ หรือสมาชิกตัวน้อยของเราก็ได้นะคะ เป็นห้องแบบทำการบ้านก็ได้ หรืออาจจะเป็นห้องทำงานของคุณผู้ชายก็ได้ เพราะว่าเราทำงานไปอะค่ะ สามารถที่จะเทควิวด้านหน้าบ้านของเราได้เลยนะคะ ห้องนี้เขาให้หน้าต่างบานใหญ่เลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ติดกันเลยกับห้องนอนที่สี่นะคะ เป็นห้องน้ำที่สามารถใช้งานได้สะดวกทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็อาบน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคน ขนาดห้องน้ำเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้บันไดนะคะ แต่ก็จะมีความสูงโปร่งอยู่ แล้วก็ทางโครงการค่ะ เขาก็ติดพัดลมระบายอากาศเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เอาไว้แบบระบายอากาศลดความอับชื้นในห้องน้ำค่ะ ไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองของแบบบ้านสุภาชลินนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยก่อนจะขึ้นไปอ่ะต้องขอพูดถึงเรื่องของโครงสร้างบันไดของแบบบ้านนี้ก่อนนะคะที่เนี่ยเขาจะให้โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะทุกคน เป็นบ้านแฝดที่เขาให้วัสดุค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยนะคะ ปิดทับหน้าบันไดอะค่ะ ก็จะเข้าชุดกันเลยนะคะ กับไม้ที่อยู่บนราวจับบันไดตรงนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณชานพักเขาก็จะมีช่องแสงให้ด้วย มาดูชั้น สอง กันค่ะ ชั้น สอง นะคะ floor to ceiling จะอยู่ที่ สองจุดหก เมตรค่ะ ชั้นบนชั้นล่างเนี่ยเท่ากันนะคะ แต่ความพิเศษของชั้นนี้ก็คือชั้นแห่งการพักผ่อน เพราะว่ามีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นทางโครงการนะคะจึงเพิ่มความพิเศษของพื้นค่ะ ให้เป็นพื้นลามิเนตนะคะ ที่มีความหนา แปด มิลลิเมตร เพื่อให้ mood and tone ของชั้น สอง เนี่ยเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆค่ะ ซึ่งโซนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เขาจะยกให้เป็นพื้นที่ของ Master Bedroom ค่ะ บรรยากาศในห้อง Master Bedroom ถูกใจแน่นอนนะคะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะที่ไหมมองไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นระเบียงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ระเบียงเนี่ยจะอยู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นเราจะได้ความเป็นส่วนตัว และถ้าบางคนอยากจะได้พื้นที่สีเขียวแบบ vertical garden นะคะ ก็สามารถจะจัดได้เลย หรือบางครั้งแบบต้นไม้บางประเภทหรือบางชนิดนะคะที่เขาจะร่มต้องการแบบเป็นไม้ร่มนิดนึงเนี่ยเราก็ปลูกได้ตรงนี้สวยมากๆเลยอะอะมาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ อย่างโซนที่ไหมนั่งตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะทำเป็นมุมพักผ่อนก็ได้ บางคนอยากจะมี recliner สักตัวหนึ่งเอาไว้นวดผ่อนคลาย แล้วก็หันไปเห็นพื้นที่สีเขียวที่บริเวณในห้องนอนเราก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งห้องนอนนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าพออยู่โซนด้านหน้านะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งพื้นที่นะคะเป็นโซนต่างๆได้เลยนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็วางเป็นโซนนอนนั่นเองค่ะ มีเตียงนอนค่ะ วางได้ประมาณ king size queen size วางได้เลยนะคะ โต๊ะข้างเตียงทั้งสองทำได้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้มีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่นะคะ หรือจริงๆจะเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะ take view ด้านหน้าบ้านของเราได้เลยค่ะ แล้วสามารถนะคะที่จะแบ่งโซนนอนตรงนี้กับ walk-in closet ได้ อาจจะบิ้วเหมือนในบ้านตัวอย่างตรงนี้ค่ะ ติดตั้งทีวีไว้ทำได้เลยค่ะ ใครสะดวกนะคะที่จะบิวตู้เสื้อผ้าแบบในบ้านตัวอย่างก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะบิวสูงจรดฝ้าเพดาน สองจุดหก เมตรไปเลยค่ะบริเวณ walk-in closet ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแสงสว่างจากธรรมชาติให้ด้วยนะคะเขาจะมีหน้าต่างให้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นโต๊ะแต่งหน้าก็ได้ หรือว่าจะไว้อีกฝั่งหนึ่งแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นไว้สำหรับวางของก็ได้ พื้นที่ที่เชื่อมกันค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ของแบบบ้านสุพัชรินเนี่ยเขาแยกระหว่างโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้สะดวกเลย ใครจะใส่ฉากกั้นหรือว่าม่านห้องน้ำก็ได้นะคะ และไม่ต้องกังวลเรื่องของความอับชื้นนะคะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาติดหน้าต่างเอาไว้ให้ เราก็เปิดระบายอากาศได้เลยค่ะ สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะของชั้น สอง แบบบ้านสุพัชรินค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สามนะคะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยที่จะพามาดูก่อนเนี่ยนั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องนั่นเองนะคะ ข้อดีของห้องน้ำนี้คือเขาเป็น Double Access นั่นเองค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหมเราเข้าได้นะคะ ทั้งทางส่วนกลางแล้วก็จากห้องนอนที่ สาม นั่นเองนะคะซึ่งในห้องน้ำนี้ค่ะเขาแบ่งแยกระหว่างโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้ด้วยเนาะถ้าเราจะใส่ฉากกั้นหรือว่าม่านห้องน้ำก็ได้ค่ะ ข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งในห้องน้ำนี้คือเขาให้หน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ถึงสองบานด้วยค่ะ บางคนอยากจะมีเครื่องออกกำลังกายในบ้านนะคะ แนะนำเลยค่ะแบบในบ้านตัวอย่างห้องนอนที่สามนี้ทำได้กำลังดีเลยนะ เพราะว่าอากาศเขาในห้องเนี่ยโฟลว์นะคะ มีหน้าต่างให้ถึงสองฝั่ง ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมาโยคะก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยอยากจะให้กลายเป็นห้องทำงานนะคะ หรือว่าเป็นห้องเก็บของสะสมก็ได้ แต่ถ้าสมาชิกในบ้านเยอะแล้วต้องมีห้องนอนเผื่อว่าแบบมีแขกมาอะไรเงี้ย ในห้องนอนนี้ค่ะเตียงนอนประมาณสามฟุตครึ่งได้กำลังดีเนาะ แล้วก็มีพื้นที่นะคะ เหลือที่เราจะสามารถบิ้วพวกตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าเราอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอย่างพวกโต๊ะเครื่องแป้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถจัดวางในห้องนอนที่สามนี้ได้นะคะ ติดกันค่ะจะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ สำหรับห้องนอนที่สองนะคะ ก็เรียกว่าขนาดเนี้ยก็ไม่แตกต่างกับห้องนอนที่สามสักเท่าไหร่นะคะ แต่ห้องนี้เนี่ยถ้าใครที่อยากจะวางเตียงใหญ่ก็สามารถจัดวางได้นะคะ ห้าฟุตได้เลยค่ะ ส่วนผนังด้านนี้นะคะเขาจะมีหน้าต่างเนี่ยให้สองบานด้วยกันเนาะ ตรงกลางเนี้ยเราก็อาจจะแบบบิ้วเป็นตู้อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะบิ้วแบบทั้งแถบเลยนะคะ ให้กลายเป็นโต๊ะทำงานพร้อมกันเลยกับฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าที่แขวนผ้าแล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่โซนของโซฟา คือทั้งหมดเนี่ยหมายต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเรา แต่บอกเลยนะที่พามาดูอันเนี้ยคือบ้านแฝดแต่ได้แต่ละห้องนอนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยวในราคาที่สบายกระเป๋าค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะกับโครงการศุภาลัยวิลล์ประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ แบรนด์คุณภาพจากทางศุภาลัยนะคะ ที่มีให้เลือกทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดนั่นเองนะคะสำหรับแบบบ้านที่ไหมพามาดูวันนี้นะคะ ชื่อว่าสุภาชรินค่ะ เป็นบ้านแฝดหลังใหญ่ฟังก์ชันเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลย ฟังก์ชันการใช้งานครบนะคะ กว้างขวางโออาที่สำคัญมีพื้นที่สีเขียวให้กับเราได้สามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของโครงสร้างบ้านนะคะ ผนังเขาก็ก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบานะคะ ก็มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ไม่สะสมความร้อนแถมยังรองรับการต่อเติมได้ในอนาคตของเราอีกด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นของโครงการศุภาลัยวิลล์ประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ เริ่มต้นดีมากๆเลยอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนบ้านแฝดแบบบ้านที่ชื่อว่าสุภาชรินหลังนี้ที่หมายพามาดูนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางโครงการเขามีโปรโมชั่นพิเศษอย่างแรกเลยนะคะ คือเขาจะให้ฟรีแอร์ทุกๆห้องนอนค่ะ ส่วนใครมาที่โครงการแล้วก็สนใจบ้านเดี่ยวทางโครงการเขาก็มีสิทธิ์ส่วนลดนะคะ ให้สูงสุดถึง สองแสน บาทค่ะ ยังมีโปรโมชั่นมากกว่านี้อีกนะคะ แต่หมายขออุบไว้ก่อนหมายอยากให้ทุกคนเนี่ยเดินทางมาสอบถามที่โครงการเองดีกว่าเนาะสำนักงานขายโครงการค่ะ แวะมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ดูบ้านเสร็จจองบ้านเสร็จนะคะ หรือไม่ก็เวลาที่เราอยู่อาศัยในโครงการศุภาลัยวิลล์ประชาอุทิศ เก้าสิบ เนี่ยเราก็พาครอบครัวมาหาอาหารทานได้ จะมานั่งคาเฟ่ก็ได้เค้กเค้กเครื่องดื่มมีพร้อม หรือว่าจะเป็นอาหารทะเลสดๆของเขาก็พร้อมค่ะ เด็กๆที่หากมีลูกพาลูกมาทานได้เลยทอดมันกุ้งอร่อย อืม ภารกิจ Home Around วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดในโซนพระรามสองท่าข้ามบางขุนเทียนนะคะ โครงการศุภาลัย วิลล์ ประชาอุทิศ เก้าสิบ แบรนด์ใหญ่ของศุภาลัยเลยนะคะ โครงการนี้ตอบโจทย์ด้วยราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และแถมตัวบ้านฟังก์ชันบ้านแฝดวันนี้นะคะที่พาไปดูเนี่ยเขายังเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยได้ถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง โซนนั่งเล่นแล้วก็ สอง ที่จอดรถนั่นเองนะคะ กับแบบบ้านศุภชลินนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้โครงการเขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ แถมฟรีแอร์ทุกห้องนอนเลยนะคะ และถ้าเป็นบ้านเดี่ยวจะได้รับสิทธิพิเศษส่วนลดนะคะ ให้ สองแสน บาทเลยค่ะ เอาเป็นว่ามาพูดคุยได้สำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ รายละเอียดของโครงการนะคะ ใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางของ Home Buyer ด้วยนะคะและคลิปหน้าค่ะ ใหม่จะพาไปดูบ้านหรือว่าคอนโดดีๆที่ไหนรวมถึงเช็คอินร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่อร่อยๆตรงไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ